มีคนเหนือนะครับ
เดี๋ยวเล่น
ไม่ต้อง แหม
สนุกตัวเดียว
เปิดซะหนึ่งมุกก่อนเลยเปิดซะหนึ่งมุกก่อน
พี่ตี อีกแล้ว โดนแย่งมาแล้วท่านี้
ครับ ตั้งแต่ได้รับโจทย์มา
เพลงอะไรบ้าง
ก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมมีตั้ง3เพลง ก็พอรับโจทย์มาก็ก็ไม่ค่อย
แสนคนนักนะไอ้กระรอกน้อย
ไม่เหนื่อยก็ไม่ค่อย
ไม่เหนื่อย
ได้ใส่ใจเพลงหมู่รวมชายอีก2เพลงเท่าไหร่เพราะว่า ตอนนั้น
รอเปลี่ยนกิจกรรม
ยังอยากจะท่องเนื้อตัวเองอยู่
พรุ่งนี้
จะได้เพื่อจะ ให้ได้เป็นเพลงไป แต่ก่อนเนื้อตัวเองไม่ได้ก็ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่นะว่าเนื้อมีอยู่แค่นี้ทำไมท่องไม่เข้าหัวสักที ฮะ
ถึงวันเสาร์
ก็ อุ้ยข้ามไปเลยเหรอ
เอาละไม่เป็นไรย้อนก็ได้แล้วไงต่อ
แล้วก็เป็นอาทิตย์ที่รู้สึกเครียดที่สุดเท่าที่อยู่มาครับ
ที่สุดเลยเหรอ
ว่า YMCA ไม่ถนัดร้องหลายๆคนนะ ร้อง
YMCA
ผมอยากร้องคนเดียวว่าอย่างนั้น
คนเดียวไม่อยากเลย ก็เลยเครียดไปทั้ง3คนเลย
ไร
แล้วไงต่อ
อันนี้
ก็ทำใจไปทำใจได้ก็วันศุกร์ ครับแล้วพอถึงวันเสาร์
ไม่อยากนะ
ก็เกิด อะไรก็ไม่รู้ครับ ไมค์เขาบอกไมค์ไม่ดังแล้วก็มีไมค์ตัวหนึ่งเอามาส่งให้ก็เลยตกใจร้องไปทั้ง2ตัวเลย พอร้องไป2ตัวแล้วรู้สึกไม่ดีมันจะเต้นยังไงก็ทิ้งเลยทีนี้ ก็เลยเสียสติไปเลย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว แล้วก็
ร้องผิดหรือลืมเนื้อไหม
ไม่ลืมเลยครับแต่ไม่ได้อารมณ์เลย
เพราะกังวลเรื่องใหม่
กังวลเรื่องใหม่ครับ
โง่ แล้วพอเลิกแล้วปุ๊บร้องเสร็จปุ๊บประกาศ3คน
3คน
เป็นเบอร์1เบอร์7เบอร์12รู้สึกยังไงบ้างที่เป็น3คนนี้
ก็เสียดายทำไมไม่ใช่วี8เปล่า
แล้วมาประกาศมาเป็น V7
ก็ คิดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าวันนั้นออฟก็ชอบคู่ไก่อยู่แล้ว เพราะว่า เห็นเขาเพิ่งจะ entertain คนโดยการพูดแบบอะอะอะ แล้วก็พอจังหวะหน่อยเป็นความคิดที่ดีมาก เหมาะกับ character ตัวเอง
แล้วพอประกาศปุ๊บแล้วคุยอะไรกันไหม ได้พูดอะไรกันไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วก็ ร้องไห้นิดหน่อยครับ
ถ้าเป็น V8 จะหัวเราะ
เปล่า
คิดนานด้วยนะคิดก่อนเอ๊ยยังไงดี แล้วได้ข้อคิดอะไรใหม่บ้างในวีคที่9
โอ้โห
โหจะโชว์แขนเดียว
อะไรแบบ
จะโชว์นี่
ตอบเรื่องอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวแล้วไม่ตอบแล้ว
วิธีการแล้วมาคิดว่าความเครียดไม่ทำให้อะไรดีขึ้น
ความเครียด
แล้วได้ข้อคิดเรื่องใหม่เรื่องอะไรไหม
ก็พยายามจะมีสติให้มากกว่านี้ครับ
ทรมานตัวเอง
โอเค V6